ถึงเวลาโชว์ตัวลูกชาย อ้วน รังสิตพาน้องมะม่วง น้องซารัง บินกลับไทย ถึงเวลาบินลัดฟ้ากลับประเทศไทยกันแล้วครับ หลังฝ่าวิกฤตโควิด บินไปดูแลภรรยาช่วงคลอดลูก จนได้ให้กำเนิดน้องซารังลูกชายของอ้วน รังสิตและน้องมะม่วงครับ จนกระทั่งหาเวลาที่เหมาะสม และลงตัวที่สุดครับกลับเมืองไทย กับการพาหลานมาเจอครอบครัวของบ้านทางฝั่งของฝ่ายชาย ล่าสุดหนุ่มอ้วน รังสิตนะครับก็ได้โพสต์รูปภาพระหว่างบินอยู่บนไฟล์พร้อมกับแคปชั่นรูปภาพพร้อมกับระบุว่า Let's go Thailand ภายหลังจากการลงรูปไปนะครับก็ทำให้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมถึงชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามากดถูกใจ พร้อมทั้งขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย เพราะหลังจากนี้ครับพ่ออ้วนนั้นก็คงจะได้พาน้องซารังตัวจริงมาอวดกันซะแล้ว งานนี้แฟนคลับก็อดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งครับหนุ่มอ้วน รังสิตพร้อมน้องมะม่วง และก็สมาชิกครอบครัวตัวน้อยๆอย่างน้องซารังครับจะได้กลับมาเจอแฟนคลับที่เมืองไทยกันแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ